โอเคไป
แบงค์บอกมือบอกมือ นี่กำลัง test นะคะ night mode
เสียงจอกแจ๊กจอแจนะครับก็ นี่ ตอนนี้เรามาลอง Night Mode นะครับ ของ DJI Pocket อะไรเนี่ย
เอ๊ะใครเนี่ย เราเจอใครเนี่ยทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเฟิร์สจากเพจอะไรนะคะ
เดอะบิ๊กโฟโต้ครับ
นี่วันนี้เรามา
เดี๋ยวพี่กล้วยกล้วย
เดี๋ยวพี่กล้วยกล้วย
ครับผม
นี่เรามา test
แสงน้อย
แสงลด
แสงน้อย
อันนี้น้อยจริงอันนี้น้อย
น้อยจริง
ใช่ใช่
จริงนะครับ
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ
ซุปเปอร์ไนท์ สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราจะ
ลองวนๆดู
แยกย้ายแล้วลองวนๆดูโอเค
ได้
นะครับ
ขอบคุณครับ
มา นะอันนี้ มาที่จอดรถแสงก็จะน้อยน้อยค่อนข้างมากนะครับ
มันก็จะมีแสงไฟต่างสีด้วยนะ
แต่ว่าที่น้อยจริงเดี๋ยวเราพาไปตรงนี้เอ๊ะมันร้านเดียวกันปะ
คนละร้านมั้งคะ
คนละร้านเนี่ย
เราอาจจะต้องเดินไปข้างนอกหรือไม่ทางฝั่งนี้
ต้องแบ่งโน้น นี้นี่เดี๋ยวเดินมานี้ดีกว่า
ฝั่งนี้
นะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ ถ้าในอาคารเนี่ย
บ๊ายบาย
แสงมันค่อนข้าง มันก็พอมีแสงนะครับ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมานี้ดีกว่า
อันนี้เราออกมาข้างนอกละมันก็จะมืดมืด
ใช่ เอาแบบมืดๆเลย เอ๊ะตรงนี้ไม่ได้
นี่เดินทะลุทางนี้ค่ะ
นี่เราจะเอาอย่างนี้
เราเดินขึ้นทางนี้
เดี๋ยวให้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เห็นไหมมันสูงอะค่ะ
นี่ นะครับ
เห็นไหมคะ
นี่นะครับ นะ
มีเรือไหมนั่นเรือกำลังมา อันนี้สะพาน อะไรคะสะพานปิ่นเกล้า
สะพานปิ่นเกล้ามั้งสะพานพระปิ่นเกล้า
สะพานพระปิ่นเกล้า
นะครับ แสงกลางคืน
นี่เพิ่ง บรรยากาศหลังฝนตก เดินไปอีกกับด้านมานี่เดินไปทางนี้
ครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน
อ้าวเจอคนรู้จักเขาแล้ว
นะฮะ
อ้าวนี่เจอกันเซฮายหน่อย
ครับผม
สวัสดีครับ
<laughs>
ลองเดินไปข้างนอกไหมคะ
จะได้เห็น
เห็น
ว่าคือตัวAction 5 เนี่ยครับ Action 5 Pro เนี่ย
อืม
ตัว Low Light มันถูกปรับมาค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นจุดที่ผมสนใจ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันทำได้ดีใน ทุกๆเรื่องอยู่แล้ว
อ่า
ก็จะมีแค่ Low Light แค่นั้นเองนะครับ ที่ยังสามารถต้องไปได้อีกอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยสนใจที่
ใช่
Low Light เป็นหลักนะครับบอกว่าเอ้ยดีขึ้นเยอะมากเยอะมาก นะฮะ
อ๋ออันนี้บรรยากาศข้างนอก
ครับ
ก็
เดี๋ยวจะกลับหน้ามานะ
อืม
ปึ๊บ โอเคนี่ ใช่ไหมนี่เดิน อันนี้ไปใช้งานแบบ
อันนี้เราเดินอยู่บน
ข้างนอกได้เลย ถนน
ฟุตบาทริมถนนนะคะ
ครับ
ก็
ให้เห็นว่าแสง เท่าที่ดูจากกล้องคือสวยเลยนะ
ใช่
ครับใช้ระบบออโต้ทั้งหมดนะครับของกล้อง ไมค์ก็ไม่ได้ใช้ไมค์แยกด้วยนะ
อันนี้ใช้ไมค์จากตัวกล้อง
ครับ นี่ตรงนี้มามืดเลยครับ นะฮะ
มืดมีแต่แสงจากรถ
แสงจากรถ
บางช่วง
กับถนน นะฮะถือว่าใช้ได้เลย อันนี้มืดตื้อเลยครับ
มืดตรงนี้มืดนะคะ
มืดจริงมืดจริง
ก็เดินเดินอยู่เนี่ยริมถนน
คือตรงนี้มืดแบบ เห็นไฟเท้าสลัวสลัวครับ นะอันนี้มาเริ่มใต้สะพานนี้แสงเยอะขึ้นนะครับ
ขึ้นไปบนสะพานไหมคะ
ก็เป็น จะขึ้นนะ
ขึ้นได้ไหม
ได้ขึ้นได้
ลองเดินลองเดิน
เดี๋ยวขอปรับมุม ไม้เซลฟี่ก่อนโอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานนะครับ ลองดูซิว่าเป็นไงบ้าง นี้ลองสั้นๆนะครับเพราะว่าเป็นจุดเดียวที่ผม คือเป็นจุด อะไรเขาเรียกจุดแรก
อืม
ที่อยากรู้ว่า DJI ตัวใหม่นะครับ Action 5 จะทำได้ยังไงบ้าง
Osmo Action 5
ก็คือเรื่อง Low Light
ใช่
นะ แล้วก็ กันสั่นด้วยเพราะว่าความยากก็คือ
อ่า กันสั่น
แสงก็น้อยใช่ไหม
แล้วเราก็เดินขึ้นสะพาน
กัน ใช่ สีก็มั่ว กันสั่นก็ต้องเปิด มันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ประมาณนี้ อ่า
เห็นชัดๆเลย
เห็นชัดๆกันไปเลย
เดี๋ ยวพาไปถ่าย ตรงกลางสะพาน <laughs> เราขึ้นผิดด้าน ตรงนี้จะเห็นสะพานพระราม
อ๋อ
8
แล้วหันไปไหมคะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะหันด้วย เดี๋ยวดูตรงนู้นนะ อันนี้เรียวๆเลยนะครับ ไม่ตัดทอน
เสียงเป็นไงบ้างคะเนี่ยอันนี้เสียงจากตัวกล้อง
<laughs>
อ่า
ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ นี่คือสีของจริงนะ สีเป็นสีที่ตาเราเห็นนะปัจจุบัน
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ผ่านผ่าน เดี๋ยวไปดูเรื่องน้อยสักหน่อย
อ๋อ ตรงนู้นคือสะพานอะไรคะ
เนี่ย สะพานพระราม 8
อ๋อ อันนี้อยู่กลาง เนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพาน ปิ่นเกล้า
19เนี่ยเพราะเมฆข้างบนเนี่ยเห็นปะ ยังเห็นอยู่เลยเห็นไหม
ใช่
ปกติเมฆข้างบนจะไม่เห็นนะครับ นี้เมฆข้างบนชัดมาก วิวไกลๆ
เห็น reflect ที่น้ำด้วยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ
เนี่ย
เห็น reflect ที่น้ำที่ผิวน้ำ
แสงตรงสะพาน ไปเดี๋ยวจะเดินไปตรงกลางนิดเดียว เดี๋ยวจะสวิตช์มาที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปยาวไม่ตัดเลยนะครับ
อันนี้เรายืดไม้จนสุดหรือยังคะ
ไม่นิดเดียว
อ๋อ
ยืดไม้สุดไกลไป
ไม้มัน นี่ไม้มันยาวเท่าไหร่คะ
น่าจะเมตรครึ่ง
อ๋อ
อันนี้ยืดประมาณสัก เมตรหนึ่งได้มั้ง แต่มันได้น่าจะได้ประมาณเมตรครึ่ง เมตรครึ่งกว่าๆเมตร70 เซนได้มั้งประมาณ เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลอีกทีนึง เนี่ยท้องฟ้า ข้างบนยังได้
ฟ้าแล้วก็เห็นเมฆปุยเมฆบางๆ นี่รถก็วิ่งไปมา
ใช้ได้ใช้ได้ แสงชัดเลย
กันสั่นก็โอเคนะคะ
ดูดี นะ
นี่เราเดินแบบ
ครับ <laughs>
เต็มตัว
ลองดูแสงแฟลร์
มีไหมคะ นี่เดี๋ยวพี่ ยืนรอตรงนี้เดี๋ยวเรือมาแล้วก็เอา แหงนจิ้มเข้าไปที่ตรงเรือ
วันนี้เห็นอยู่ละ
เห็นไหม
เห็น
เดี๋ยวรอดูเรือนะนี่เรือกำลังจะมาหนึ่งลำเป็นเรือแบบ
มันจิ้มไม่ได้ <laughs> ไม่360
ไม่แต่ว่าก็เดี๋ยวให้เขาเห็นไง
เห็น
นี่เรือกำลังจะมาหนึ่งลำเรือที่เป็นเรือแบบดินเนอร์มันจะมีแสงไฟสี นี่เราอยู่บนกลางสะพานนี่ข้างล่างมาแล้ว อันนี้เรือลากทราย อ๋อเห็นไหมคะ สะพานผ่านแม่แดง นี่ก็
ยาวยาวเป็นเบ็ดตกปลาเลย
เห็นไหมคะโอ้ยแต่เห็นสีเรือเห็นไหมคะ สวยนะเนี่ย อันนี้คือเรือ สีจริงเลยนะ
ถ่ายไป9 นาทีแล้วยังไม่ตัดนะ
อ่า ที่เรือกำลังแล่นนี่มาแล้ว ให้เห็นสีจริงกันไปเลย
เห็นไหม เดี๋ยวจะพลิกกลับมา กุ้ง เดี๋ยวแบบมัน เหลืออีกไม่เยอะมาก
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จไว้ อ่ะ ปึ๊บ ใช้ได้ กำลังเดินกลับแล้วนะครับ นี้ โอ้ยเรือครูซมันล่องเร็วมากเลยอะ กุ้งลองถือสิ ผู้หญิงถือเป็นไง
นี่ อ๋อเอา สนุกเลย ถ่าย vlog ด้วยตัวเอง
แต่เสียงอาจจะต้องใช้ไมค์บ้างถ้ามัน เสียงรบกวนมันเยอะมาก
อ่าใช่
ถ้านี้ไม่น่าได้ยินละ ได้ยินก็แปลกแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้แบบอยู่ห่าง แบบ2 คืบ
ประมาณนี้สองคืบ
ประมาณ2 ช่วงแขน นะ ถ้าเสียงได้ยินก็ประหลาดละ
เออแต่อาจจะได้ยินนะแต่มันจะมีเสียงรบกวน
ใช่ใช่
ถ้าอยู่แบบเงียบๆอ่ะใช้เสียงจากคอมได้เนาะ
น่าจะได้
แต่ว่าคือมันสามารถต่อไมค์ได้สองตัวเลยใช่ไหมคะ ไมค์ ชอบอ่ะ สีสวยนะเนี่ย มันเป็นสีที่เนี่ยตอนเนี้ยเราไม่เห็นสีอะไรมันก็เป็นสีหน้าจอก็เป็นสี
ได้ ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียงตาเห็น
สีเป็นสีที่ใกล้เคียงกับที่เราเห็นเลย เดี๋ยวต้องมาดูเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวกลับบ้านดูในคอม
มัน แต่อันนี้มันคือโหมด night mode ใช่ไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของ รุ่นนี้เลยว่าเขา แนะนำมาว่าถ่ายกลางคืนถ่ายในที่มืดได้ดี นี่เรากำลัง เดินลงสะพานนะคะ แสงไฟมันก็จะ
น้อยๆหน่อย
น้อยๆมืดสลับ
มองไม่ดี
ชอบจังเลยไม้มันยาวดี
การโคตรยาว
พูดยาวเลย มีการสั่นเป็นไงบ้างคะนี่กำลังเดินลงบันไดนะ
ได้ไหม
ได้โอ้สบาย
นี่เดี๋ยวให้เห็นโรงแรมนี้นะครับ
อันนี้มันคือไม่ใช่โรงแรมค่ะ
Information Center
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ ให้ดูช่วงที่เราเดินนะครับ ตอนคืนจะให้เห็นว่ากันสั่นมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ กันสั่นค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ผมไม่พูดดีกว่า ให้ทุกคนไปดูเอาเอง
ให้ ดูเองนี่เดินไปวนมาขึ้นสะพานแล้วก็ลงสะพาน
ครับ นะฮะ
เดี๋ยวไปถ่าย ตรงป้าย เจ้าของร้าน
ไหน
ตรงนู้น
นี่
อันนี้ผู้จัดงานวันนี้นะคะ
ซูมแคมเมราร้านกล้องสีชมพูนะครับ
ป้ายสีชมพูจี๊ดเลย นู่นธงคู่เลยค่ะ
เราจะ เดินไปคือ ต่อให้มืดมากๆเนี่ยมันก็เก็บได้นะครับเพียงแต่ว่า
ใช่
มันก็ยังได้บรรยากาศเป็นความเป็นกลางคืนคือกลางคืนมันก็ต้องเป็นกลางคืนนะครับเห็นว่ามันมองเห็นทุกอย่างมีรายละเอียด
เห็นรายละเอียด
ใช่มันไม่ได้แบบกลางคืนเป็นกลางวันไม่ใช่กลางคืนก็เป็นกลางคืนแต่ detail ดี คือสวยเลยแหละ
นี่อันนี้กำลังกลับเข้ามาในร้าน
กำลังดิ๊กแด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 กอยู่เลยเนี่ย
นี่
<laughs>
โอเคนี่กลับเข้ามาในร้านแล้ว
เดิน เดินข้ามสะพานไปรอบหนึ่งละ
ไปดูเรือสิ ใช่ ไปดูเรือมา
ใช่
แล้วก็จากที่
เป็น ไงบ้างคะพี่โก๊ก Super Night Mode
อุ้ยดีดี แสงสี แล้วก็คือมันเมื่อกี้พี่เดินมันจะผ่านช่วงมืดค่ะก็คือยังเห็น เห็นเมฆด้วยนะ
คือเมฆคืออะไรเก็บได้หมดเลย
พี่ เห็นเป็นปุยเมฆเลยอ่ะ
เอ๊ะ อยู่อ่ะ
ครับ
แปลก
คือเขาออกแบบตัวมาใหม่ไอ้รอบวงไอ้รอบเลนตรงเนี้ยมันเป็นยาง
นี่บรรยากาศตอนเลิกงาน
แสง ไม่
ๆก่อนที่เราใช้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แล้วมันจัดการ flicker ได้ดีด้วย
ใช่ครับ detect
คือระหว่างทางไม่มี
อันนี้คือเวอร์ชัน 4 ตัวรอบ
flicker ดีมาก
การสั่นก็ดีมากเพราะเมื่อกี้เดินขึ้นบันไดอ่ะ
เลนตรงเนี้ย มันยังเป็นแบบ เป็นแข็งๆอยู่
ใช่อันนี้ Horizon ป่ะ
เวลามันกระแทกอะไรปุ๊บเป็นรอย
ไม่ได้เปิด
Steady ธรรมดา
ซีรีส์ธรรมดา
อันนี้เป็นยาง
ไม่ได้เปิด Horizon หรอก
แค่นั้นแหละครับอ๋ออีกสองเรื่องอีกสองเรื่องอะ
ผมตีติดนิดนึงพี่โอ๊คคือมันทำ HDR หนักหน่อยๆแล้วมันปิดไม่ได้
เปิดเร็วถ่ายเร็ว
อ๋อ
อ๋อปิดไม่ได้
อันนี้คือกินขาด
ช่วง
อ่ะเอ้ยมันปิดได้พี่โก้ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยน
ทุกยี่ห้อแล้วมั้งตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งคือ
ISO Auto เป็นแบบ manual มันถึงจะปิด
โหลดเร็วเหมือนกันครับโหลดลงมือถือแบบไม่ต้องรอ
อ่า
อ่าใช่ใช่
เลยมือถือแบบ
แต่ปกติพี่ถ่าย log file
<laughs> อ๋ออ๋อเป็น D-Log M อันนั้นสบายใช่ครับอันนั้น
ถ้า log file ใช่ D-Log M
โหลด
ดีเลย
มัน
กดปุ๊บ
ก็จะไม่ม
หันขึ้นีมาดู ลุ้นรางวัลแล้วก็ก้มกลับลงไปแม่งเสร็จแล้ว14
D-Log M อันนี้ดีกว่าตัวเก่า
คลิป
แบตอึดดี มี mem ในตัว
เร็วครับ
นี่เราถ่ายไปกี่นาทีแล้วคะ
ด้วย
เนี่ย
เกินไป
16 นาที
16นาทีละ
อ่า
16นาที
16นาทีไม่ heat นะครับ
ไม่ฮีนะ
คลิปอะไรได้ยินอยู่ตอนนี้ก็มาจากไมค์พัฒนามาแล้วจาก Action 5 Pro ครับผม
ไม่ heat ผม 4K 60 ต่อ power bank ใช้ไปชาร์จไปก็ไม่ heat เอออึดแต่ถ้าเป็น 4K 120 จะ heat ที่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อครึ่ง
อ๋อ
อัน
ชั่วโมงก็
ถ้านานยังไงก็เยอะอยู่แล้ว
นี้เยอะเหลือเฟือ
โอ้ถ้า
อ่า
4K 120ถ้าถ่ายไปครึ่งชั่วโมงนี่ play นี่โอ้โห
ไม่ถึงไม่ถึง
ของเจ้าตัว Action 5 Pro ตัวนี้
แป๊บเดียว
อ่า
หนึ่งที่ผมชอบมาก
โอเคไปดูฟุต
จบแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปนะคะ
ทำให้ได้ความละเอียดที่ดีขึ้น แล้วก็ด้วยความเซ็นเซอร์เท่าเดิมก็ได้แสง